คือกลุ่มนี้พี่หมูมันมีเยอะกว่า 14-15 คนนะ คือเอาที่เป็น ที่รู้ตัวแล้วก็สามารถที่จะดำเนินคดีได้เนี่ยไม่น้อยกว่า15 คน คือมันเป็นกระบวนการอ่ะมันไม่ใช่แบบคนคนเดียวหรือไปแก้หรือไปทำมันเป็นกลุ่มคน ที่พยายามจะเอาที่ดิน ของ 260,000 เนี่ย ออกนอกเขตอุทยานแห่งชาติทับลานมันไม่ใช่กลุ่มเฉพาะของสปก.อย่างเดียวมันยังมีข้าราชการนักการเมือง กำลังท้องถิ่น แล้วก็กลุ่มของข้าราชการที่ฟ้องปปป.ไปเนี่ย 14-15 คนเนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้ ถึง
ครับ
จะเรียนว่า คือก่อนหน้านี้มาเนี่ยผมกับพี่หมูได้คุยกันแล้วผมก็ถกไปเยอะผมก็พูดไปเยอะแต่ว่าหลังจากที่เราได้รับเสียงสนับสนุนในการคัดค้านไม่ให้เฉือนเข้าไปใน 900,000 กว่าไร่เนี่ย ผมอีกไม่กี่วันนะผมก็ไปประชุม ผมไปประชุมกับกรรมาธิการ ผมไปประชุมกับปปช.ผมไปประชุมเดินสายประชุมหลังจากที่ได้รับเสียงหมดเราก็ตื้นตันใจนะได้รับเสียงแต่ว่า ส่วนกรรมาธิการเนี่ย เราไปฟังเนี่ยเขาไม่ได้ยินดีแล้วเขาก็ไม่เห็นด้วยกับการเขาไม่ยอมรับว่าไอ้ 900,000 เสียงเนี่ยเป็นการชี้นำของผมเป็นการคือผมว่าเขาดูถูกเสียงประชาชนนะ 900,000 เขาเหมือนว่าผมอะไรคนก็ฟังใช่อย่างไรครับพี่หมู
เหรอ
แล้วทั้งกรรมาธิการคณะกรรมการวันแมปสปก.แล้วก็หน่วยงานความมั่นคงอะไรต่างๆคือวันนั้นที่ประชุมเนี่ยมันเป็นเรื่องของ มูลนิธิสืบเขาไปยื่นหนังสือ แล้วเขาก็ให้ทุกหน่วยงานเนี่ยมาประชุมด้วยกันแต่มีผมหน่วยงานเดียวที่ไปกรมอุทยานเนี่ยซึ่งไป
ครับ
คือเราเห็นด้วยกับการคัดค้านเราไม่เห็นด้วยกับการที่จะเฉือนออก เราคัดค้านอยู่แล้วแต่ที่มาทั้งหมดเนี่ยห้องเนี่ย
ครับ
มันไม่มีใครที่จะอยู่ในฝ่ายเดียวกับเราอ่ะเพราะฉะนั้น เขาไปเหตุผล คือเขาไม่ชงคำถามถามเราเลยเขาก็ให้เรานั่งชี้แจงในส่วนที่คุณอยากพูดอะไรก็พูดแต่เขาไม่ฟัง แต่คณะกรรมาธิการเองเนี่ยโดยเฉพาะของท่านประธานกรรมาธิการเนี่ยออกมาพูดตลอดเวลาเลยว่า เห็นด้วยต่อการจัดการวันแบบเห็นด้วยต่อการจัดการวันแบบอะไรเงี้ยคือไม่ถามเหตุผลที่มาที่ไปกรมอุทยานทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่า ไม่เห็นได้คำตอบจากชัดเจนจากกรมอุทยานเลย ผมว่ามันอย่างนี้มันขี้แพ้ชวนตีแล้วก็ทำให้เรื่องมันคือของ
ครับ
ไม่เคารพสิทธิ์วันหนึ่งเนี่ยคุณบอกให้ผมเคารพสิทธิ์ประชาชนเวลาขีดเขต คุณก็พูดเปล่าให้ผมเคารพสิทธิ์อ้าวแต่วันนี้พอมีเสียงประชาชนมาคุณบอกว่า
ครับ
เสียงประชาชนคุณไม่เคารพเสียงประชาชนแล้วสมการที่มันเป็นทฤษฎีที่ถูกต้อง เป็น รัฐศาสตร์และนิติศาสตร์เนี่ยมันอยู่ตรงไหน ผมก็ยังงงว่า
อ้าว อืม
มันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็มาถึงเวลาตรงนี้เรา คือ มันรู้สึกว่า มันมีกลุ่มคนกำลังจะทำอะไรกันอยู่ แล้วไม่ได้ดูเลยคุณเป็นคนที่จะ เขียนกฎหมายร่างกฎหมายคุณจะเขียนเรื่องลักษณะของสมดุลระบบนิเวศเพื่อให้คนอยู่ป่าคนอยู่กับสมดุลมีป่ากี่เปอร์เซ็นต์อะไรคุณเขียน
ครับ ครับ
กฎหมายให้เราปฏิบัติหมดเลยแต่วันนี้ผมมาบอกอย่างนี้แล้วคุณบอกว่าไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็งงนะว่าตรรกะที่
อืม
ทั้งนักการเมืองที่กำลังพยายามจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็นตรรกะของคุณคนเดียว คุณคิดอะไรคุณก็อยากทำอย่างนั้นใครเห็นตรงข้ามกับคุณคุณตอบผิด
อา
เฮ้ยอย่างนี้แล้วคุณ
ครับ
จะเขียนไปเพื่ออะไรบทบัญญัติเขียนไปเพื่ออะไรวิธีการกฎหมายอุทยานทำมาอย่างดี
ครับ
ก่อนจะทำก่อนจะสร้างเราแก้กฎหมายมาเนี่ยมันปี2504 เราฝ่าจะแก้ได้67เนี่ย
ครับ
ที่หมูมัน63 64ปีนะเราฝ่าจะแก้ปี62มัน58ปีที่เราแก้มาเนี่ย
ครับ อ้าวทีนี้พอให้ฟังเสียงประชาชน ในงวดนี้ปรากฏว่าเขาดูทรงแล้วพี่ชัยวัฒน์เห็นว่าเขาไม่ฟังแน่ ถูกไหมฮะฟังดูเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่ชัยวัฒน์
เขาไม่รับเลยนะพี่ กับผู้ฟังเขาไม่เอาเลยเขาคิดว่า
ไม่รับเลย
คือเขาบอกว่าเคสเนี้ยเป็นการชี้นำจากผม แล้วก็ชาวบ้านก็ไม่ได้ฟัง เหตุผล ว่าตรงนั้นมันเป็นที่ของชุมชนชุมชนอยู่ว่า คือเรารู้สึกว่า มันไม่เป็นธรรมต่อสิ่งที่คุณเคยเรียกร้องในเวลาที่เราทำงานคุณก็บอกว่าข้าราชการไม่ฟังเสียงประชาชน เอาละเราก็เปิดใจในเมื่อเรารับฟังเสียงประชาชนเขาก็บอกว่าผมเป็นคนชี้นำก็บอกว่าผมเนี่ยไม่อธิบายว่าตรงนั้นเป็นที่ชุมชนอยู่มาก่อนชุมชนอยู่1 2 4ให้ผมบอกผมอธิบายทุกขั้นตอนเลยนะ ตรงนั้นเป็นป่า2484ประกาศเป็นป่าถาวรปี06เป็น09เป็นป่าคอนปี10เป็นป่า แก่งดินสอ15เป็นป่าวังน้ำเขียว ผมพูดถึงขั้นตอนถึงขนาดว่า21ประกาศเป็นสปก.ปี24ประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติทับลาน ก็ทำมาต่อเนื่องแต่พรบอุทยานพรบป่าไม้พรบกรมที่ดินมันยึด เหนี่ยวกับบุคคลที่ไปอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวถ้าไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆที่คุณจะอยู่ก่อนอยู่หลังถ้าคุณไม่มีเอกสารสิทธิ์ถือว่าคุณบุกรุกพื้นที่อุทยานแล้วก็เขามาแก้ไขตามมติครม. 30 เดือน1จนเรามาแก้ไขพรบอุทยาน2562เป็นมาตรา64เพื่อให้ราษฎรอยู่ในป่าอย่างถูกกฎหมายที่หมูลองคิดดูเนี่ยความพยายามไม่ใช่ว่ากรมอุทยานนิ่งอยู่กรมเดียว
ครับ
มีกรมไหนบ้างไม่ว่าจะเป็นสปก.เองเนี่ยประกาศมาปี18พรบสปก.เนี่ยออกประกาศมาปี18วันนี้สปก.ยังไม่เคยแก้กฎหมายเลยแล้วก็ไม่มีกฎกระทรวงมารองรับไม่มีอะไรมารองรับเลยก็คิดเองทำเองพัฒนากฎหมายเขียนระเบียบขึ้นมาเองชงเองจากราษฎรห้ามซื้อขายเป็นมือวันนี้ซื้อขายเป็นมือแล้วเป็นโฉนดสปก.ไปไหนต่อไหนแล้วโดยที่ไม่มีกฎกระทรวงเลย
ครับ ครับ
แต่กรมอุทยานป่าไม้วันนี้พัฒนาพรบมาหมดทุกอย่างแล้วจนให้ราษฎรที่เคยอยู่ผิดกฎหมายอยู่อย่างถูกกฎหมาย อ้าวอย่างนี้เราทำมาขนาดนี้แล้วคุณบอกว่า ไม่โอเค คือคุณตั้งธงตั้งแต่แรกกับพี่หมูคือเขาตั้งธงอยู่แล้วว่าจะเดินต่อในแนว 260,000 เนี่ยให้ประชาชนขีดให้สปก.เป็นคนดำเนินการ ก็เป็นเหตุเมื่อวานนี้แหละคือมันอดทนไม่ไหวแล้วอ่ะเราคิดว่าเราทำกันแบบนี้คงจะเตือนสติไอ้ข้าราชการกลุ่มคนกลุ่มทุนข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ข้าราชการที่เคยทำงานเคยทำเรื่องนี้มาก่อนเนี่ยจะได้สำนึกว่า ประชาชน900,000 เสียงเนี่ย เตือนคุณแล้วนะว่าถ้าคุณพยายามที่จะเอาไปเนี่ย คุณเจอเหตุแน่ผมเองเนี่ย ผมก็พยายามรณรงค์เรื่องการคัดค้านผมพูดในสองรูป ลักษณะของสถานะของผมคือหนึ่ง
ครับ
ผมเป็นผู้จัดการสำนักผมก็มา โพสต์เขียนว่าให้ทุกคนไปร่วมกัน แสดงความคิดเห็นอันนั้นผมก็พูดแบบตัวบทกฎหมายผมไม่ได้ชักจูงอะไรเลยแต่ในส่วนตัวผมก็พูดในส่วนตัวผมบอกว่าผมไม่เห็นด้วยเนื่องจากสปก.ไปทำผิดกฎหมาย1
ครับ ฮะ
2 3 4กลุ่มทุนไปทำผิด1 2 3 4ราษฎรไปขึ้นเป็นมือผิด1
ฮะ
2 3 4ผมก็พูดตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นมาตั้ง500กว่าคดีเนี่ยจับไปใน 500คดีเนี่ยถ้าจับจริงๆเนี่ย1,000
ครับ
กว่าคดีพี่หมู1,000 กว่าคดีเนี่ยยังไม่ได้อีก500กว่าคดียังไม่ได้จับเลยนะแต่เราถูกหยุดย้ำก่อนถ้าเราจับทั้งหมดเนี่ย1,000
ครับ ฮะ
กว่าคดีผมก็พูดในฐานะของประชาชนเขาบอกเป็นข้าราชการพูดไม่ได้เอ้า ผมเป็นข้าราชการแล้วผมพูดไม่ได้แล้วใครจะพูดเพราะว่าผมทำงานมาอยู่ตรงนี้ผมอยู่อุทยานมาแล้ว ผมเคยไปตั้งแต่ปี55ผมก็ไปจับกุมมาปี54 55ปี60ผมก็ไปจับกุมที่ทับลานมาเคสของเมื่อวานเนี่ยไอ้รักจังฟาร์มเนี่ยผมก็เป็นคนไปจับ
ครับ
แล้วจะให้ผมคิดยังไงแล้วในเมื่อผมเป็นคนผมเองกับเจ้าหน้าที่ 2,000 กว่าคนไปดำเนินคดีมาแล้ววันนี้จะมาบอกว่า เสียงประชาชน ไม่โอเคบอกว่าผมไม่ชี้นำผมชี้นำตรงไหนอันนี้เป็นต้นทุนว่า
อา อา อา
คุณมีธงอยู่แล้วคุณไม่ฟังใครเลยแล้วคุณก็ปิดหูปิดตาเวลาเราพูดคุณไม่ฟังอ่ะพี่หมูเวลาพูดเหตุผลว่า
ครับ แล้ว เขาก็กล่าวหาว่าเสียงของประชาชน 900,000 กว่าเสียง ที่ ไปแสดงความคิดเห็นว่าไม่เห็นควรที่จะให้เอาที่ 265,000 ไร่ออกมาเป็นสปก.นั้น เป็นเสมือนหนึ่งว่าประชาชนได้รับข้อมูลไม่ครบถ้วน เป็นการชี้นำจากท่านผอ.ชัยวัฒน์ อะไรทำนองนี้ดังนั้น เขาจึงคิดว่าเขาไม่ฟังเสียงนี้ ประมาณนี้ก็จะเดินหน้ากันต่อไป มีกรรมการชุดใดบ้าง ที่ผอ.ชัยวัฒน์คิดว่าเขาไม่ได้สนใจเสียงของประชาชน 900,000 กว่าเสียงนี้เลยเนี่ยนะครับเมื่อกี้ได้เอ่ยมาแล้วมีกรรมาธิการอะไรกรรมการวันแมปหน่วยงานความมั่นคงหน่วยไหนเชิญฮะ
ก็มีทั้งหมดเนี่ยคือประธานเรื่องนี้ร้องไปที่กรรมาธิการที่ดิน ก็มีประธานกรรมาธิการของที่ดินเนี่ย ชื่อภูลศักดิ์ท่านเป็นประธานอยู่ในเป็นประธานของกรรมาธิการ
ครับ
ซึ่งเขาออกมานำเสนอตลอดอยู่แล้วว่าเขา ต้องไปถึงวันแมปให้วันแมปเป็นคนจัดการ เขาไม่เห็นด้วยกับการสอดคล้องกับการที่ คือก่อนที่จะโหวตเสียงเนี่ยเขาก็ต่อต้านอยู่แล้วว่าเขาต้องการทำวันแบบอย่างเดียว หน่วยงานที่สองก็เป็นของสปก.สปก.เนี่ยไม่ต้องถามเลยนะมัน 100% เขาก็
เขาอยากได้อยู่แล้ว
ค้าน ใช่สามก็เป็นคณะกรรมการ นโยบายที่ดินแห่งชาติก็คือวันแมป เขาเจ้าภาพเนี่ยเขาก็เอาอยู่แล้วใช่ไหมฮะ หน่วยงานความมั่นคงเนี่ยเป็นอดีตซึ่งเขาบอกว่าเขาเคยอยู่ที่นั่น
ครับ
เขาก็ชูธงว่าไปที่วันแมป ไปที่วันแมปก็คือเส้น43ที่เขากำลังทำ สอดคล้องไปอีกเขายังเชิญผู้ว่าที่ออกมาคัดค้านในโหวตเสียงจริงๆเนี่ยผู้ว่าคนนี้
ครับ
ไม่มีสิทธิ์จะเข้ามาที่ประชุมด้วยซ้ำ จริงไหมพี่หมูคือคณะกรรมการเหมือนจะ
ผู้ว่าไหนครับผู้ว่าราชการจังหวัด
ผู้ว่าอดีตผู้ว่า โคราชครับอดีตผู้ว่าการจังหวัดโคราชอดีตนะ อดีตผู้ว่าการจังหวัดโคราชเนี่ยที่เคยเป็นแล้ว
เอาอดีตผู้ว่ามาทำไมนะฮะ
ก็นี่แหละครับผมยังถามว่าผู้ว่าคนนี้มีสิทธิ์จะเข้าที่ประชุมไหม เขาเป็นใคร หรือเข้ามาไปมาในฐานะอะไรคือผมดูแล้วเนี่ยพอเห็นคนเข้าประชุมเนี่ยแล้วก็มีผู้นำชุมชน นะผู้อดีตผู้ว่าคนนี้ก็ออกมาโพสต์แล้วก็ออกมาต่อต้านว่าไอ้900,000 เสียงเนี่ยไม่ทำไม่ถูกต้องมีการชี้นำผมเป็นนายอำเภอที่วังน้ำเขียวผมเป็นผู้ว่าการจังหวัดวังน้ำเขียวไอ้ผู้ว่า จังหวัดโคราช ผมแม่เคยทำเรื่องนี้มาเลยมาเอ้า แล้วคุณเป็นใครคุณมาเข้าคณะกรรมการประชุมเรื่องนี้ คณะกรรมการเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผู้ว่าเลย
เออ
อย่างนี้ครับพี่หมูคือเข้ามาอยู่ใน
พี่ชัยวัฒน์กำลังจะบอกว่าเขาก็ระดมคนในส่วนของคนที่เห็นไปในทางเดียวกันกับเขาว่าจะต้องเอาที่ 265,000 ไร่เนี่ยออกมาจากอุทยานแห่งชาติมาเป็นสปก.ให้ได้ฉะนั้นใครเห็นด้วยเขาก็ระดมมากันทั้งหมดแม้กระทั่งอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาคนนี้ซึ่ง เป็นอดีตนายอำเภอวังน้ำเขียว ผมพูดอย่างนี้ถูกไหมฮะคือหมายความว่าใครเห็นด้วยเขาก็ระดมมาทั้งหมดเพื่อที่จะมาหักล้าง กับเสียงของประชาชน 900,000 กว่าเสียงแล้วเพื่อที่จะเดินหน้าไป เอาที่ออกมาให้ได้ 265,000 ไร่มาเป็นสปก.เนี่ยผมกล่าวเช่นนี้ถูกไหม
ชัดเลยพี่หมูมัน 100% เลยคือก็เหลือผมอยู่คนเดียวอ่ะ เหลือผมคนเดียวที่อยู่ในที่ประชุมซึ่งไม่มีโอกาสพูด ถ้าจะพูด เวลาจะกดพูดเนี่ยเขาพยายามที่จะเบรกแม่ผมพูด คือเขาจะ ชงเรื่องกันเวลาที่เหลือก็ยื่นให้ชาวบ้านพูดเวลาที่เหลือคือเขาหักเวลากันเขาบอกว่าคนหนึ่งมีเวลาพูด5 นาทีหรือ10 นาทีเวลาผมพูดเต็ม10 นาทีปั๊บก็จบคนอื่นพูดได้10 10 10 10คนนี้พูดเหลือเวลาอยู่5 นาทีก็โอนไปให้คนนั้นโอนให้คนนี้มีอย่างนี้ด้วยนะพี่หมู มีอย่างนี้ด้วยในเวทีวาระประชุมของกรรมาธิการ ผมว่ามันอะไรมันเกิดขึ้นกับสังคมไทยกับระบบราชการไทย มันไม่มีความเป็นกลางไม่มีความเป็นอะไรอ่ะมีคนที่มีจริยธรรมศีลธรรมและคุณธรรมในเรื่องของการที่จะพัฒนาประเทศ คือเอาคนหมู่มาก แล้วก็มาลุมคิดว่าเรื่องนี้ทำถูกวันนี้สังคมไทยระบบระเบียบราชการไทย มันไปแบบนี้พี่หมูคือถ้าเอาคนกลุ่มหนึ่งคิดว่ากลุ่มคณะเดียวกันเห็นพ้องต้องกันก็เป็นอย่างนี้ก็
ครับ
ยกมือเลยแล้วก็บอกว่านี่แหละคือถูกสิ่งนี้สิ่งที่กำลังทำนี่ถูกแล้วก็เสียงข้างมากมายืนว่าเฮ้ยเขาเห็นด้วยแบบนี้
แล้วอย่างนี้ก็เท่ากับว่าเสียงของประชาชนที่เปิดรับฟังประชาพิจารณ์รับฟังความคิดเห็นมาในการที่จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับการเอาพื้นที่อุทยานแห่งชาติไปเป็นสปก. 200,000 กว่าไร่เนี่ยนะครับอันนี้ก็หมด ความหมายไม่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้แล้วเสียงของประชาชน 900,000 กว่าเสียงนี้ถูกไหมฮะ
ยังครับอันนี้เป็นแค่ของคณะกรรมาธิการ เป็นแค่เสียงของคณะกรรมการกรรมาธิการก็เป็นเสียงหลักๆเสียงหนึ่งเหมือนกันที่เขาไม่เอาเขาก็มีทุนอยู่แล้วเขาก็มีกองกำลังอยู่แล้วเขาก็มีคณะทีมทำงานเขาแล้วเขาคัดค้านไม่เห็นด้วยทีนี้ขั้นตอนของเราเนี่ย
อืม
ทางสำนักอุทยานก็จะรวบรวมเอกสารทั้งหมด เสียงหมดทั้งหมดเนี่ยเสนออธิบดีก็เสนอคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติซึ่งรัฐมนตรีเนี่ยเป็นประธานหัวโต๊ะแล้วก็มีองค์กรอิสระมีทั้งฝ่ายกฎหมายกฤษฎีกาอยู่ในคณะนี้ด้วย อันนี้ จะเป็นผ่านในขั้นตอนซึ่งว่า ผมเห็นอยู่แล้วว่าตรงนี้ยังไงก็ยืนยัน 900,000 เสียงเราก็จะดัน 900,000 เสียงเนี่ยให้ผ่านขึ้นไปเพื่อให้เห็นว่าประชาชนไม่เห็นด้วย
ครับ
ขณะนี้เมื่อทำเสร็จปั๊บก็จะเสนอไปที่ครม.เพื่อให้ครม.ทบทวน
ครับ
ผมเชื่อว่าแนวทางของกระทรวงต้องไปแนวนี้เพื่อให้ทบทวนกระทรวง ไปถือว่าครม.เองเมื่อ สำนักเลขาคณะรัฐมนตรีเนี่ยเห็น เรื่องนี้ปั๊บ มันก็จะมีเรื่องของกรรมาธิการที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยเขาก็แย้งเรื่องนี้ไป ในคณะรัฐมนตรีไว้ด้วยว่าเขาเห็นด้วย กันอยู่เพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปตอบโต้กันอยู่ในกลุ่มนั้นแต่ถามว่าถ้าถึงเวทีนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
คนเสียงเราเนี่ยมันไปแค่หน่วยงานเดียว พี่หมูนึกออกไหมมันเป็นของกระทรวงคณะกรรมการอุทยานมันเป็นแค่หน่วยงานหลักหน่วยงานเดียวซึ่งไปยืนธงว่าเราไม่เห็นด้วยเราคัดค้าน
ครับ
แต่ตรงนั้นเนี่ยมันมีเสียงชาวบ้านมันมีเสียงอะไรเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเขามองถึงประชาชนเป็นหลักเขาไม่ได้มองถึงว่าองค์กรคุณจะมีเสียงใหญ่ขนาดนี้รับฟังมา900,000เสียงแต่คนเสนอมันเพียงแค่หน่วยงานเดียวเวลาไปชูธงไปยกมือไปคัดค้านไปให้เสียงเนี่ยกระทรวงเราก็มีแค่เสียงเดียวนึกออกไหมฮะ
ครับ ครับ
มันก็เป็นแค่นั้น
นึกออกครับเข้าใจเข้าใจ
แต่ถ้าตรงนั้นไปปั๊บเนี่ยเขาก็จะรุมกินโต๊ะอยู่ดีแต่ผมเชื่อว่า
อืม
รัฐบาลคณะรัฐมนตรีต้อง ผมว่าต้องมีเหตุผลพอสมควรนะที่จะไม่รับ
ครับครับ
ต้องมีเหตุผลพอสมควรถ้าไม่มีเหตุผลหรือ ดื้อดึงหรือคิดว่าไม่สนใจ900,000เสียงเนี่ยผมว่าเรื่องนี้มีปัญหา